โนกุดเกินต้าน อย่านะเฮียอย่า
รอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เข้า
ว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้
ว่าไม่ได้ไม่ได้ดูหน่องเหรียญร้อนอยู่เลยเนี่ย
ว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้เดี๋ยวหล่น แม่วางเดี๋ยวหล่นมาแล้วหล่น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 แล้ว ไม่ได้เลยจริงๆลิ้นพองเลยอ่ะ
โนสามารถนะแม่ให้บอยอ่ะเนี่ย
อือหือให้ยังร้อนเลยอ่ะ
โซอ่อนอะ
โซอ่อน เอาเถอะกินได้แล้ว
เมื่อยอ่ะ เมื่อยอ่ะ แป๊บนึงนะ
กลางสี่แยก
เฮ้ยแม่มือเลอะซอสเต็มเลย
อ่ะ